สวัสดีทุกคน คุณเคยได้ยินใครบางคนเตือนหรือไม่ว่า การดื่มนมถั่วเหลืองมากๆ จะทำให้เป็นมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งเต้านม หรือนมถั่วเหลืองอาจทำให้เป็นเบาหวาน หินในไต หรือแม้แต่รบกวนต่อมไทรอยด์ คำเตือนเหล่านี้ฟังดูน่ากลัวใช่ไหม นมถั่วเหลือง ซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่คุ้นเคย อร่อย และปรากฏในมื้อเช้าหรือมื้อบ่ายของผู้คนนับล้าน กลับถูกมองว่าเป็นศัตรูของสุขภาพ แต่ความจริงเบื้องหลังคำกล่าวเหล่านี้คืออะไร นมถั่วเหลืองอันตรายอย่างที่เขาพูดกันจริงหรือ หรือมันเป็นเพียงความเข้าใจผิดที่ทำให้เรากังวลโดยไม่จำเป็นในวิดีโอวันนี้ เราจะพาทุกคนไปค้นหาความลับของนมถั่วเหลือง ตั้งแต่ประโยชน์ที่ยอดเยี่ยมที่มันมอบให้ ไปจนถึงข้อควรระวังที่สำคัญเพื่อให้ดื่มได้อย่างถูกวิธี และตอนนี้ขอให้ตอบคำถามนี้ในช่องคอมเมนต์ คุณดื่มนมถั่วเหลืองกี่ครั้งต่อสัปดาห์ และคุณชอบแบบมีน้ำตาลหรือไม่มีน้ำตาล แชร์คำตอบของคุณเลยครับ เพื่อให้เราได้สำรวจไปด้วยกัน
ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจว่านมถั่วเหลืองคืออะไร นมถั่วเหลืองเป็นเครื่องดื่มที่ทำจากเมล็ดถั่วเหลืองที่แช่น้ำ บดละเอียด ต้มสุกและกรองเอาน้ำออกมา มันมีรสชาติที่เข้มข้นเล็กน้อย อร่อยและได้รับความนิยมเพราะมีสารอาหารมากมาย เช่น โปรตีนจากพืชใยอาหาร วิตามินบี และสารต้านอนุมูลอิสระ ในหลายประเทศในเอเชีย นมถั่วเหลืองเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมอาหาร มักใช้เป็นเครื่องดื่มคู่กับอาหารเช้าหรือดื่มเพื่อความสดชื่น แต่ทำไมเครื่องดื่มที่มีประโยชน์เช่นนี้ถึงถูกสงสัยว่าทำร้ายสุขภาพ คำตอบอยู่ในข้อมูลที่แพร่กระจายบนอินเทอร์เน็ต ซึ่งทำให้หลายคนกังวลว่านมถั่วเหลืองอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ แล้วเราควรดื่มนมถั่วเหลืองต่อไปหรือไม่ และควรดื่มอย่างไรให้ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ไม่ต้องกังวลครับ เราจะอธิบายทุกประเด็นอย่างละเอียดด้วยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจง่าย และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
มาเริ่มกันที่ความกังวลที่ใหญ่ที่สุดที่หลายคนสนใจ นั่นคือมะเร็งเต้านม มีข้อมูลที่บอกว่านมถั่วเหลืองเพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็งเต้านม เพราะมีสารไฟโตเอสโตรเจน ซึ่งเป็นสารจากพืชที่มีโครงสร้างคล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกาย ฟังดูน่ากลัว เพราะเอสโตรเจนเป็นที่รู้กันว่าสามารถกระตุ้นมะเร็งบางชนิดได้ โดยเฉพาะมะเร็งเต้านม แต่เดี๋ยวก่อน ความจริงไม่ได้ง่ายอย่างนั้น การศึกษาในห้องปฏิบัติการหรือในสัตว์ทดลองแสดงให้เห็นว่าไฟโตเอสโตรเจนสามารถกระตุ้นเซลล์มะเร็งได้ในสภาพแวดล้อมทดลอง อย่างไรก็ตาม เมื่อศึกษากับมนุษย์ ผลลัพธ์กลับแตกต่างอย่างสิ้นเชิง การศึกษาขนาดใหญ่ในปี สองพันสิบเก้า กับผู้หญิงกว่า สามแสน คนพบว่านมถั่วเหลืองไม่เพียงแต่ลดความเสี่ยงต่อมะเร็งเต้านม แต่ยังช่วยลดความเสี่ยงได้อีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้น คนที่ดื่มนมถั่วเหลืองเป็นประจำยังมีอัตราการเป็นมะเร็งน้อยกว่าคนที่ดื่มน้อย น่าประหลาดใจใช่ไหม เหตุผลคือไฟโตเอสโตรเจนในนมถั่วเหลืองทำหน้าที่เหมือนตัวควบคุมฮอร์โมน ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนและปกป้องร่างกายจากเซลล์มะเร็ง แทนที่จะเป็นตัวการทำร้าย
คุณกำลังคิดหรือไม่ว่าถ้านมถั่วเหลืองดีขนาดนี้ ฉันสามารถดื่มได้มากเท่าที่ต้องการเลยหรือคำตอบขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของคุณ สำหรับคนทั่วไป นมถั่วเหลืองเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม ให้โปรตีนคุณภาพสูง ช่วยบำรุงหัวใจ และทำให้คุณรู้สึกอิ่มนาน แต่ถ้าคุณมีประวัติครอบครัวที่เป็นมะเร็งเต้านมหรือกำลังรักษามะเร็ง ควรดื่มในปริมาณที่เหมาะสม ประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวัน เพื่อความปลอดภัย คุณเห็นไหมสิ่งสำคัญไม่ใช่การตื่นตระหนกเมื่อได้ยินคำเตือน แต่คือการเข้าใจร่างกายของตัวเองและยึดตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ คุณเห็นด้วยหรือไม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์เลย
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองนึกถึงนมถั่วเหลืองเหมือนเป็นเพื่อนร่วมทางในอาหารการกินของคุณ มันนำมาซึ่งประโยชน์มากมาย แต่ก็ต้องใช้ให้ถูกวิธีเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ในส่วนต่อไป เราจะสำรวจประเด็นอื่นๆ เช่น หินในไต เบาหวาน และผลกระทบของนมถั่วเหลืองต่อต่อมไทรอยด์ แต่ก่อนจะไปต่อ ตอบคำถามนี้ก่อน คุณมักดื่มนมถั่วเหลืองในช่วงเวลาไหนของวัน เช้าบ่าย หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่อยากดื่ม แชร์คำตอบของคุณเลย
หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจเรื่องนมถั่วเหลืองและมะเร็งเต้านมแล้ว ถึงเวลาที่เราจะเผชิญหน้ากับความกังวลอีกอย่างที่หลายคนสงสัย นั่นคือนมถั่วเหลืองทำให้เกิดหินในไตจริงหรือ คุณเคยได้ยินใครบอกหรือไม่ว่าการดื่มนมถั่วเหลืองมากๆจะทำให้เกิดก้อนหินเล็กๆในไตสร้างความเจ็บปวดและทำลายสุขภาพ คำเตือนเหล่านี้อาจทำให้คุณลังเลทุกครั้งที่หยิบแก้วนมถั่วเหลืองที่ชื่นชอบ แต่ไม่ต้องตื่นตระหนก ในส่วนนี้เราจะช่วยให้คุณเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างนมถั่วเหลืองและหินในไต เหตุผลที่ทำให้เกิดคำเตือนนี้ และวิธีดื่มนมถั่วเหลืองให้อร่อยและมั่นใจก่อนไปต่อ ตอบคำถามนี้ในช่องคอมเมนต์ คุณหรือคนใกล้ตัวเคยมีปัญหาเกี่ยวกับหินในไตหรือไม่ และพวกเขามีนิสัยดื่มนมถั่วเหลืองบ่อยๆ หรือเปล่า แชร์เรื่องราวของคุณเพื่อให้เราได้เรียนรู้ไปด้วยกัน
มาเริ่มด้วยการทำความเข้าใจว่านมถั่วเหลืองถูกกล่าวหาว่าทำให้เกิดหินในไตได้อย่างไร สาเหตุหลักคือสารที่เรียกว่าออกซาเลต ซึ่งเป็นสารที่พบตามธรรมชาติในอาหารหลายชนิด ตั้งแต่ถั่วเหลือง ผักโขม ไปจนถึงช็อกโกแลต เมื่อออกซาเลตเข้าสู่ร่างกาย มันสามารถรวมตัวกับแคลเซียมในไต กลายเป็นผลึกแข็งที่ไม่ละลายน้ำ เมื่อเวลาผ่านไป ผลึกเหล่านี้อาจขยายใหญ่ขึ้น และกลายเป็นหินในไต หินในไตไม่เพียงแต่ทำให้เจ็บปวด แต่ยังอาจนำไปสู่ปัญหาร้ายแรง เช่น การอุดตันในทางเดินปัสสาวะ การติดเชื้อในไต หรือทำให้ไตทำงานได้น้อยลง ฟังดูเหมือนว่านมถั่วเหลืองเป็นตัวร้ายที่น่ากลัวใช่ไหม แต่ใจเย็นๆ เราต้องดูตัวเลขที่แท้จริงเพื่อรู้ความจริง
นมถั่วเหลืองหนึ่งแก้ว ขนาดประมาณ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร มีออกซาเลตประมาณ สิบ มิลลิกรัม ในขณะที่ขีดจำกัดที่ปลอดภัยของออกซาเลตต่อวันสำหรับคนทั่วไปคือประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย มิลลิกรัม ถ้าคำนวณดู คุณสามารถดื่มนมถั่วเหลืองได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ แก้วต่อวัน โดยไม่เกินขีดจำกัดของออกซาเลต แต่ในความเป็นจริง ไม่มีใครดื่มได้มากขนาดนั้นใช่ไหมครับ นี่แสดงให้เห็นว่าสำหรับคนที่มีสุขภาพปกติและไม่มีประวัติหินในไต การดื่มนมถั่วเหลืองในปริมาณปกติ ประมาณ หนึ่งถึงสาม แก้วต่อวัน แทบไม่มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดหินในไต แต่ถ้าคุณเคยเป็นหินในไตหรือมีความเสี่ยงสูง เช่น มีสมาชิกในครอบครัวที่เป็นหินในไตล่ะ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าควรจำกัดออกซาเลตไว้ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งเท่ากับนมถั่วเหลืองประมาณ สี่ถึงห้า แก้ว ดังนั้นแม้แต่ในกลุ่มนี้ การดื่มนมถั่วเหลืองในปริมาณที่เหมาะสมก็ยังปลอดภัย
ทำไมเราต้องใส่ใจเรื่องนี้ เพราะหินในไตเป็นปัญหาสุขภาพที่พบได้บ่อย และความเจ็บปวดจากหินในไตอาจทำให้คุณจำไปนาน การเข้าใจเกี่ยวกับออกซาเลตในนมถั่วเหลืองช่วยให้คุณเลือกดื่มได้อย่างชาญฉลาด สนุกกับประโยชน์ของนมถั่วเหลือง โดยไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพไต ยิ่งไปกว่านั้น นมถั่วเหลืองไม่ใช่ศัตรูเพียงตัวเดียวเมื่อพูดถึงออกซาเลต อาหารอย่างผักโขม หัวบีท หรือชาดำ ก็มีออกซาเลตในปริมาณที่สูงกว่ามาก ดังนั้น แทนที่จะโฟกัสแค่นมถั่วเหลือง ให้มองภาพรวมของอาหารที่คุณกิน คุณกำลังกินอาหารที่มีออกซาเลตสูงมากเกินไปหรือไม่ ลองตรวจสอบและปรับเปลี่ยนให้เหมาะสม
แล้วจะดื่มนมถั่วเหลืองอย่างไรให้ไม่ต้องกังวลเรื่องหินในไต ขั้นแรก รักษาการดื่มให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวันถ้าคุณสุขภาพดี หรือไม่เกิน สี่ แก้วถ้าคุณมีความเสี่ยงเรื่องหินในไต ขั้นที่สอง ดื่มน้ำให้เพียงพอ อย่างน้อย สอง ลิตรต่อวัน เพื่อช่วยให้ไตล้างออกซาเลตและป้องกันการเกิดหิน ขั้นที่สาม รักษาอาหารให้สมดุล หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีออกซาเลตสูงมากเกินไป โดยเฉพาะถ้าคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยง และสุดท้าย ถ้าคุณมีประวัติหินในไตหรือกังวลเกี่ยวกับสุขภาพไต ปรึกษาแพทย์เพื่อรับคำแนะนำที่เหมาะสม ขั้นตอนง่ายๆ เหล่านี้จะช่วยให้คุณดื่มนมถั่วเหลืองได้อย่างมั่นใจ โดยไม่ต้องกังวล
ลองนึกภาพว่านมถั่วเหลืองเหมือนชานมที่คุณชื่นชอบ ดื่มหนึ่งแก้วแล้วรู้สึกดี แต่ถ้าดื่มหลายแก้วต่อเนื่อง ร่างกายคุณอาจประท้วง เช่นเดียวกัน นมถั่วเหลืองเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ แต่กุญแจสำคัญคือการใช้ในปริมาณที่เหมาะสม และมีวิถีชีวิตที่สมดุล คุณมีนิสัยอะไรที่ช่วยดูแลสุขภาพไต เช่น ดื่มน้ำเพียงพอ หรือกินอาหารที่สมดุล แชร์เคล็ดลับของคุณในช่องคอมเมนต์ เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้กัน ในส่วนต่อไป เราจะสำรวจว่านมถั่วเหลืองทำให้เป็นเบาหวานตามคำกล่าวอ้างหรือไม่ อย่าพลาด และอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณ
เราค้นพบความจริงเกี่ยวกับนมถั่วเหลืองและมะเร็งเต้านมรวมถึงหินในไตไปแล้ว แต่ยังมีความกังวลอีกสองเรื่องที่หลายคนพูดถึง นมถั่วเหลืองทำให้เป็นเบาหวานหรือไม่ และมันส่งผลต่อต่อมไทรอยด์ตามคำกล่าวอ้างหรือเปล่า คำถามเหล่านี้ไม่เพียงทำให้คุณสงสัย แต่ยังอาจทำให้คุณลังเลทุกครั้งที่อยากดื่มนมถั่วเหลืองแสนอร่อย อย่ากังวล ในส่วนสุดท้ายนี้ เราจะช่วยให้คุณเข้าใจทุกประเด็น ตั้งแต่ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ไปจนถึงการปฏิบัติ เพื่อให้คุณมั่นใจที่จะใส่นมถั่วเหลืองในอาหารของคุณโดยไม่ต้องกังวล และก่อนจะเริ่ม ตอบคำถามนี้ในช่องคอมเมนต์ คุณตรวจสุขภาพเป็นประจำ เช่น ตรวจน้ำตาลในเลือดหรือการทำงานของต่อมไทรอยด์หรือไม่ แชร์นิสัยของคุณเพื่อให้เราได้เรียนรู้กัน
นมถั่วเหลืองและเบาหวาน ความจริงคืออะไร เริ่มด้วยความกังวลเรื่องเบาหวาน มีคนบอกว่านมถั่วเหลือง โดยเฉพาะแบบที่มีน้ำตาล เป็นสาเหตุของโรคนี้ ฟังดูสมเหตุสมผล เพราะเครื่องดื่มหวานมักถูกมองว่าไม่ดีต่อระดับน้ำตาลในเลือด แต่ถ้าเป็นนมถั่วเหลืองแบบบริสุทธิ์ ไม่ใส่น้ำตาลล่ะ มันน่ากลัวอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า มาสำรวจกัน
นมถั่วเหลืองบริสุทธิ์เป็นเครื่องดื่มที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำ อุดมไปด้วยโปรตีนและใยอาหาร ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่การศึกษาทางวิทยาศาสตร์ระบุว่า นมถั่วเหลืองไม่เพียงแต่ไม่เพิ่มความเสี่ยงต่อเบาหวาน แต่ยังลดความเสี่ยงได้ถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในหญิงตั้งครรภ์ นมถั่วเหลืองช่วยลดความเสี่ยงของเบาหวานขณะตั้งครรภ์ ซึ่งเป็นภาวะที่ส่งผลต่อสุขภาพของทั้งแม่และลูก ทำไมนมถั่วเหลืองถึงมีประโยชน์เช่นนี้ เพราะมีสารประกอบอย่างไอโซฟลาโวนอลที่ช่วยเพิ่มความไวของอินซูลิน และช่วยให้ร่างกายจัดการน้ำตาลได้ดีขึ้น นอกจากนี้โปรตีนในนมถั่วเหลืองทำให้คุณรู้สึกอิ่มนาน ลดความอยากของหวาน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการควบคุมน้ำตาลในเลือด
ทำไมเราต้องใส่ใจเรื่องเบาหวาน เพราะมันเป็นโรคเรื้อรังที่ส่งผลกระทบต่อผู้คนนับล้าน ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อน เช่น โรคหัวใจ ความเสียหายที่ไต หรือการสูญเสียการมองเห็น การเข้าใจประโยชน์ของนมถั่วเหลืองช่วยให้คุณทำให้มันเป็นเพื่อนในการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะถ้าคุณต้องการลดความเสี่ยงของเบาหวาน แต่มีข้อควรระวัง นมถั่วเหลืองที่มีน้ำตาลอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นถ้าดื่มมากเกินไป แล้วจะใช้ประโยชน์จากนมถั่วเหลืองได้อย่างไร เลือกนมถั่วเหลืองแบบไม่มีน้ำตาลหรือน้ำตาลน้อยดื่ม หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวัน ร่วมกับการกินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำ และออกกำลังกายสม่ำเสมอ ถ้าคุณมีประวัติครอบครัวเป็นเบาหวาน ตรวจระดับน้ำตาลในเลือดเป็นประจำ ขั้นตอนเหล่านี้จะช่วยให้คุณดื่มนมถั่วเหลืองได้อย่างมั่นใจ โดยไม่ต้องกังวล
คุณกำลังคิดหรือไม่ว่า แล้วฉันจะเลือกนมถั่วเหลืองแบบไหนดี ลองตรวจสอบฉลากผลิตภัณฑ์เมื่อซื้อนมถั่วเหลืองแบบกล่อง ถ้ามีน้ำตาลมากเกินไป ลองเปลี่ยนไปใช้แบบไม่มีน้ำตาลหรือทำนมถั่วเหลืองเองที่บ้าน คุณเคยลองทำนมถั่วเหลืองหรือยัง แชร์ประสบการณ์ของคุณในช่องคอมเมนต์เลย
นมถั่วเหลืองและต่อมไทรอยด์ต้องกังวลหรือไม่ ต่อไป มาพูดถึงต่อมไทรอยด์ มีข้อมูลว่านมถั่วเหลืองอาจรบกวนการทำงานของต่อมไทรอยด์ โดยเฉพาะในผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมน เรื่องนี้ทำให้หลายคนกังวล เพราะต่อมไทรอยด์มีบทบาทสำคัญในการควบคุมพลังงาน อุณหภูมิร่างกาย และอารมณ์ แล้วความจริงคืออะไร
นมถั่วเหลืองมีสารที่เรียกว่าโกไตรเจน ซึ่งอาจขัดขวางการดูดซึมไอโอดีน ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับการผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ อย่างไรก็ตาม ผลกระทบนี้เล็กน้อยมากและแทบไม่มีนัยสำคัญในผู้ที่มีต่อมไทรอยด์ปกติ การศึกษาระบุว่าสำหรับคนทั่วไป นมถั่วเหลืองไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆ แม้ว่าจะดื่มทุกวัน แต่ถ้าคุณมีภาวะไทรอยด์ทำงานน้อย hypothyroidism หรือขาดไอโอดีน ต้องระวังมากขึ้น มีรายงานกรณีเด็กอายุ ยี่สิบสอง เดือนที่มีภาวะไทรอยด์ทำงานน้อยและคอพอกจากการดื่มนมถั่วเหลืองแทนนมวัว ในขณะที่ร่างกายขาดไอโอดีน นี่เป็นบทเรียนสำคัญ ถ้าคุณหรือลูกของคุณมีปัญหาเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์หรือขาดไอโอดีน ควรจำกัดการดื่มนมถั่วเหลืองและเพิ่มไอโอดีนผ่านอาหาร เช่น อาหารทะเล สาหร่าย หรือเกลือผสมไอโอดีน
ทำไมต่อมไทรอยด์ถึงสำคัญ เพราะมันช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างราบรื่น ตั้งแต่การรักษาพลังงานไปจนถึงการสนับสนุนสุขภาพจิต การเข้าใจผลกระทบของนมถั่วเหลืองช่วยให้คุณเลือกได้เหมาะสม แล้วจะดื่มนมถั่วเหลืองให้ปลอดภัยต่อต่อมไทรอยด์ได้อย่างไร ถ้าคุณสุขภาพดี ดื่ม หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวันไม่เป็นไร ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ ดื่มในปริมาณที่เหมาะสม ประมาณ หนึ่ง แก้วต่อวัน และเติมไอโอดีนให้เพียงพอ ถ้าคุณใช้ยารักษาไทรอยด์ ดื่มนมถั่วเหลืองห่างจากเวลากินยาอย่างน้อย สี่ ชั่วโมง และถ้าสงสัยว่ามีปัญหาเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ ไปตรวจร่างกาย ขั้นตอนเหล่านี้จะช่วยให้คุณมั่นใจ
คุณเติมไอโอดีนด้วยอาหารอะไร สาหร่าย ปลาทะเล หรือเกลือผสมไอโอดีน แชร์เคล็ดลับของคุณในช่องคอมเมนต์เพื่อให้ทุกคนได้นำไปใช้กัน
เคล็ดลับปฏิบัติเพื่อสนุกกับนมถั่วเหลือง เพื่อช่วยให้คุณใส่นมถั่วเหลืองในอาหารได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ผมจะแชร์ ห้า เคล็ดลับที่ทำได้ง่ายๆ เริ่มได้เลยวันนี้ เคล็ดลับเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้คุณสนุกกับรสชาติอร่อยของนมถั่วเหลือง แต่ยังรับประกันสุขภาพในระยะยาว
เคล็ดลับที่หนึ่ง เลือกนมถั่วเหลืองที่เหมาะกับร่างกายคุณ ถ้าคุณต้องการควบคุมน้ำตาลในเลือด เลือกแบบไม่มีน้ำตาลหรือน้ำตาลน้อย ถ้าคุณกังวลเรื่องหินในไต ให้เลือกยี่ห้อที่มีออกซาเลตต่ำ หรือทำเองที่บ้านเพื่อควบคุมวัตถุดิบ การตรวจฉลากผลิตภัณฑ์เป็นขั้นตอนแรกเพื่อให้แน่ใจว่าคุณเลือกถูก คุณมียี่ห้อนมถั่วเหลืองที่ชื่นชอบหรือไม่ แชร์ในช่องคอมเมนต์เลย
เคล็ดลับที่ สอง ทำนมถั่วเหลืองเองที่บ้าน การทำนมถั่วเหลืองไม่ได้ยากอย่างที่คิด แค่แช่ถั่วเหลืองข้ามคืน บดกับน้ำ ต้มให้สุก และกรองด้วยผ้าขาวบาง คุณสามารถปรับความเข้มข้น ใส่เกลือทะเลเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติ หรือผสมใบเตยเพื่อความหอม การทำเองช่วยให้คุณควบคุมคุณภาพ หลีกเลี่ยงน้ำตาลและสารเติมแต่งที่ไม่ต้องการ คุณพร้อมลองทำหรือยัง ลองแล้วแชร์ผลลัพธ์กับเรา
เคล็ดลับที่สาม รวมนมถั่วเหลืองกับวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ นมถั่วเหลืองไม่ใช่ยาวิเศษ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ดื่มน้ำให้เพียงพอ สองถึงสาม ลิตรต่อวันเพื่อช่วยไต กินผักใบเขียวและผลไม้เพื่อเพิ่มวิตามิน และออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวันเพื่อควบคุมน้ำตาลในเลือด วิถีชีวิตที่สมดุลจะทำให้นมถั่วเหลืองเป็นผู้ช่วยที่ดีสำหรับสุขภาพ
เคล็ดลับที่ สี่ ตรวจสุขภาพเป็นประจำ แม้ว่านมถั่วเหลืองจะปลอดภัยสำหรับคนส่วนใหญ่ การตรวจสุขภาพเป็นประจำก็สำคัญ ตรวจน้ำตาลในเลือด การทำงานของไต และต่อมไทรอยด์ทุก หกถึงสิบสอง เดือน โดยเฉพาะถ้าคุณมีประวัติครอบครัวที่เป็นโรคเหล่านี้ วิธีนี้ช่วยให้คุณพบปัญหาได้เร็ว และปรับนิสัยการดื่มนมถั่วเหลืองถ้าจำเป็น คุณตรวจสุขภาพบ่อยแค่ไหน แชร์นิสัยของคุณเลย เคล็ดลับที่ ห้า สนุกกับนมถั่วเหลืองอย่างสร้างสรรค์ ใครว่านมถั่วเหลืองต้องดื่มอย่างเดียว คุณสามารถใช้ทำสมูทตี้กับกล้วยและอะโวคาโด ทำชานมแบบไม่มีน้ำตาล หรือใช้เป็นน้ำสลัดแทนครีม การลองสูตรใหม่ๆ จะทำให้นมถั่วเหลืองน่าสนใจขึ้น และกลายเป็นส่วนหนึ่งของอาหารคุณได้ ง่ายๆ คุณมีสูตรเด็ดอะไรกับนมถั่วเหลือง แชร์เพื่อให้ทุกคนได้ลองกัน
เคล็ดลับเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้คุณดื่มนมถั่วเหลืองได้อย่างปลอดภัย แต่ยังทำให้มันเป็นประสบการณ์ที่สนุก ลองเลือกเคล็ดลับหนึ่งและเริ่มใช้เลยวันนี้ คุณจะลองเคล็ดลับไหนก่อน แชร์ให้เรารู้ในช่องคอมเมนต์เลย
จากการสำรวจในวันนี้ เราเห็นแล้วว่านมถั่วเหลืองไม่ใช่ศัตรูอย่างที่เขาว่ากัน มันไม่ทำให้เกิดมะเร็งเต้านม แต่ช่วยลดความเสี่ยง มันไม่ทำให้เกิดหินในไตถ้าดื่มอย่างถูกวิธี และมีวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ นมถั่วเหลืองบริสุทธิ์ไม่ทำให้เป็นเบาหวาน แต่ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด และสำหรับต่อมไทรอยด์ แค่เติมไอโอดีนให้เพียงพอและปรึกษาแพทย์ถ้ามีปัญหา คุณก็มั่นใจได้ นมถั่วเหลือง เมื่อใช้อย่างถูกวิธี เป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ อุดมไปด้วยโปรตีน และเป็นมิตรต่อสุขภาพ
สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องฟังร่างกายตัวเองและยึดตามวิทยาศาสตร์ แทนที่จะเชื่อคำเตือนที่ไม่มีหลักฐาน ทำให้นมถั่วเหลืองเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ รวมกับการกินอาหารที่สมดุล ดื่มน้ำเพียงพอ และตรวจสุขภาพเป็นประจำ คุณพร้อมจะใช้เคล็ดลับเหล่านี้หรือยัง เริ่มเลยวันนี้ และอย่าลืม ถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์ แชร์ให้เพื่อนๆ และสมัครสมาชิกช่องเพื่อไม่พลาดเนื้อหา ดีๆ ต่อไปในช่องคอมเมนต์บอกเราหน่อย คุณจะเปลี่ยนนิสัยการดื่มนมถั่วเหลืองอย่างไรหลังจากวิดีโอนี้ ดื่มแบบไม่มีน้ำตาลหนึ่งแก้วทุกเช้า ทำนมเองที่บ้าน หรือลองสูตรใหม่ แชร์เลยเพื่อให้เราสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกันในการมีสุขภาพดี ขอบคุณที่ติดตาม พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า